สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพามาเบิ่ง เอ่อ ภูพนมดีเด้อนะครับพาขึ้นภูนะครับเห็นบ่ครับยอดภูนะครับเป็นเจดีย์หิน นะครับ ทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ อันเป็นสถานที่ที่นางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่นมาเยี่ยมชมนะครับพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งอยู่ที่อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญนะครับบรรยากาศดีครับเงียบสงบนะครับป่าไม้ร่มรื่น สะอาดสะอ้านนะครับสำหรับ พื้นที่ของภูพนมดีนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจและก็น่าท่องเที่ยวอีกหม้องหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจอยากจะมานะครับทางอำนาจเจริญนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องพาพี่น้องเลาะเบิ่งรอบๆนะครับบริเวณก็สิมี หินนะครับปูนปั้น มีหินมีเอ่อพระพุทธรูปแกะสลักนะครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งรอบๆ ภูพนมดีนะครับ เชิญพี่น้องรับชมกันต่อไปนะครับ <laughs> ถ่ายให้แล้วนี่ โทษนะ ครับหลังจากที่เราเลาะเบิ่งบรรยากาศภายนอกนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศภายในเจดีย์ภูพนมดีนะครับ ภายในนี่ก็สิเป็น อ่า มีรูปวาดรูปแกะสลักมีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็มีการทุบหินเป็นล้านๆก้อนนะครับ มา อ่า ติดไว้ในเจดีย์แห่งนี้นะครับ แล้วก็ลงสีอย่างงามเลยนะครับ พี่น้องครับ เป็นลวดลายอย่างงามนะครับ แล้วก็มีการ เอ่อ เรียกว่าเขียนภาพนะครับ ภายในนะครับ ทาสีอย่างงามนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นหินเป็นก้อนๆ เจดีย์ภูพนมดี ภูหินล้านก้อนนะครับ เนี่ยครับ นี่คือบรรยากาศภาย ภายในนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปชมไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะครับ มื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ อ่ะ ชมกันต่อไปครับพี่น้องครับ เข้ามาทางด้านในครับ มาๆพี่น้อง เข้ามาเบิ่งทางในนะครับ มากราบพระนำกันนะครับ พี่น้องที่มีโอกาสก็มาทำบุญมากราบพระได้นะครับ อยู่อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ